มามานี่ มานี่มามานี่มา ไปไหนมานี่ อ๋อปีใหม่เคยเจอกัน เมื่อเมื่อสองปีที่แล้วอ๋อค่ะ เดี๋ยวนะคะ อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้อย่าง
สองท่าน
สองท่านได้
อย่างละ
อย่างละหนึ่งค่ะ
อ๋ออย่างละหนึ่ง
ค่ะ
เออหนูเอา อ่าข้าวต้ม ไข่กระทะ ค่ะ
เครื่องดื่มเอาเป็นอะไร
แล้วเอ่อเป็นกาแฟค่ะ
กาแฟกี่ที่คะ
กาแฟสองที่ จ่ายเพิ่มไหมกาแฟ
ไม่ค่ะ อันนี้อยู่ใน
อ๋ออันนี้คืออะไร
แล้วค่ะ อันนี้เป็นเวฟฟ้าถ้าลูกค้าจะเอาก็คือต้องจ่าย
เบรกฟาสต์เหรอ
ค่ะ ต้องจ่ายเพิ่ม
มันมีอะไรบ้าง
เพราะว่าลูกค้า
breakfast
เบรกฟาสต์ก็มี
กี่บาท breakfast
หกสิบบาทค่ะ
อ๋อถ้าจ่ายหกสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
breakfast หกสิบบาทจ่ายเพิ่มใช่ไหมคะตัวนี้เอา breakfast มาอีกหนึ่งที่
ค่ะจ่ายเพิ่ม
ค่ะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวรอดูก่อน พี่พี่การไปไหนคะ อ๋อไปเก็บของงั้นงั้นสั่งมาเลยค่ะ เหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
หนึ่งสองสามแล้วก็นี้อีกนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
อ้าวเป็นอะไรน้องปีใหม่ น้องปีใหม่โมโหใคร ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ น้องปีใหม่ โอ้โอ้ปีใหม่ โมโห หาแว่นตาไม่เจอ ไปไปใหม่ค่ะ มีแว่นตาแล้วเดี๋ยวไปใหม่ ไปแป๊บเดียวเอ งขึ้นไปแป๊บเดียว <laughs> นี่จะเจอหมอกเลยนะไปเนี่ย มีมีตาแล้วไงทีนี้ขึ้นไปได้ ยังไม่ได้ขึ้นไป <laughs> ข้างบนเลยอ่ะ หนูสั่งไว้ให้แล้วค่ะ มาแล้ว ดูโคกหนอง กาแฟนะคะกับโอวัลตินอันไหนกาแฟคะ แยกกันออกไหมคะ
สาม ให้สามแค่นี้
อ๋อสั่ง อันอันไหนโอวัลติน
โอ้ยกาแฟทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อกาแฟทั้งหมดโอวัลตินด้วยนะคะ
ลูกค้าได้สั่ง
ไม่มั่นใจน่าจะมีโอวัลตินด้วยแต่ถ้าไม่มีเช็คให้หน่อยนะคะ
คือเพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะโอวัลตินนะคะ กาแฟ อ่ากาแฟตอนเช้านะคะ น้องปีใหม่ โมโหร้ายไปไหนก็ไม่รู้ เลยค่ะพี่อะไร ที่เสิร์ฟไข่กระทะ น่าทานมากเลยค่ะอันนี้ให้น้องนะคะ ตูมตามตูมตามคนหล่อ ค่ะ ไปดูโคกหนองนา ใช่ อาหารเช้าแบบน่าทานมากเลยค่ะ เสิร์ฟเสิร์ฟมาแบบรัวๆเลย อาหารเช้า น่ารักมากเลยค่ะ น้องเลือกเอานะคะจะเอาอะไรคะ
โทรศัพท์
ที่ที่พักพร้อมอาหารเช้า อันนี้อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าวันนี้ ว้าวเด็กฝรั่งนะเนี่ย เด็กเกาหลี อืม รสชาติเป็นไงคะ อร่อยไหมคะ โอ้อร่อยมากค่ะ อืมอร่อยมาก เกาหลี นะคะ อันนี้ อันนี้คือไข่กระทะ ทานได้หมดเลยนะคะ เอ๊ คะอ่ะ
ก็พูดหาว่า น้องเอาอะไรวางตรงนี้
เข้าห้องน้ำผิด
ไปหาห้องน้ำ
ที่ไม่เป็นเอาวางตรงนี้ห้องน้ำผู้ชาย
ผู้ชายไม่เจอ
ใช่
แต่เขารู้ว่าพ่อเมาเขาบอกเขาเขาเมา
ค่ะเออเดินเดินโซเซเลยเหรอคะ อืม
เดินแบบ
คะเดินแบบไหน
เดินไปไหนเอาสาธิตหน่อยดิ
โอ้ สาธิตให้ดูด้วย ไงคะเออเออแบบนั้นเลยเหรอคะ
อืม เดินโกตินเดียว
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น
โอวัลตินตัวไม่ใช่กาแฟโอวัลตินหมดแล้วกัน
อ้าวเหรอ
ก็
หนูว่าจะสั่ง ใช่เหรอ
ใช่กินกินกาแฟ
เอ๊ะคุณกินโอวัลตินหรือเปล่า
โอวัลตินโอวัลติน
อืม เหมือนกาแฟเลย เนาะ อะไรก็ได้กิน โอวัลตินยังไงกาแฟ
อันนี้กาแฟอันนี้มันโอวัลติน
อ้าว อ๋องั้นก็โอวัลตินโอเคงั้นถูกแล้ว
อันนี้มีไขมัน ไขมัน
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีไม่มีแต่ผัก
เนี่ยค่ะ อันนี้มีแต่ผัก
เอาเนอะ
สุขภาพดีมากเลยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะเนี่ย
ไขมันลอยเลย
อะไรนะเจ็ดร้อย
ไอ้คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลเจ็ดร้อยตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบสอง
เหลือร้อยยี่สิบสองเก่งมากเลยค่ะ สามารถทำได้นะคะโดยการดูแลตัวเอง
นี่แหละกินอย่างเงี้ย กินแบบ ไม่ไม่กินถ้าเจอไขมันปุ๊บ
ค่ะ เจอไขมันก็ต้องลดหรือว่างด อะไรคะ
บางทีไป
จริงเหรอคะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องรอโอวัลตินนะคะ
ไป นอกบ้านเนี่ย
ค่ะ
เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องกิน
ค่ะ
ไข่เจียวหมูสับ
อ๋อ กลายเป็นคนละคนเลยนะคะ
หล่อเลย
หล่อเลยค่ะ
นี่ไงที่นี่ก็มี ทำไมไม่มาพักอยู่นี่
มันเต็ม
เต็มหมด
แล้วก็ไม่เชื่อหนูว่า มันจะเต็มเนาะ ถ้าไม่จองก็ไม่ได้ค่ะ เขามีเพจของเขาอยู่ ยังค่ะ ยังค่ะ เดี๋ยว เน็ตมันไม่มีนะคะ เน็ตหนูไม่มี
โอนให้ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวทำมันก่อน